ช่วงนี้กับบรรยากาศมื้อที่3ที่4ครับ
ไป ครับพี่น้องช่วงนี้บรรยากาศเช้าๆไปหาเนี่ยกินเช้าครับไปตึกแหครับไปพี่น้อง หาปลามา
กินครับ โอ้กินง่ายครับ ปิ้งปลาดุกครับ กินกันแล้วนะครับนี่ก็ แกงหวานครับต้มไข่เป็ดตำเจียว
ครับช่วงแรกนะครับกับมื้อที่4นะครับของการกักตัวนะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปซื้อจ้อมกุ้งนะครับมื้อนี้ ใช้ยือ หัวอาหารหมูครับหัวอาหารหมูน้อยครับเป็นผงนี้ครับมันจะกินมันจะฉุนๆนะครับพี่น้องวิธีการก็คือนะครับเอาน้ำลงไปนะครับซื้อน้ำลงไป พอดีเสื้อหลายครับถ้าเสื้อหลายมันก็จะเป็นเอเมันเหลวครับแต่ว่าเขาซื้อ
ไปก่อนนะครับ เชื่อน้อยเชื่อหลายก็แล้วแต่มากนะครับครับใส่ลงไปใส่ลงไปครับ ใส่ลงไปนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะกินแห้งครับบางคนก็ใช้พวกนี้อาหารปลาดุกแต่ผมใช้หัวอาหารหมูแบบผงครับลองเบิ่งนะครับสูตรนี้นะครับเดี๋ยวมือเราจะพยายามนะครับเพราะว่าเราเชื่อไว้เมื่อคืนนะครับแล้วก็เชื่อลงไปในจอมนี้เลยครับนี่เชื่อลงไปครับ นะครับมันเป็นไม้อยู่ครับเราก็เชื่อลงไป
ไปพี่น้องเสื้อจอมครับวันนี้6 อันครับไปมันได้ยักตัวครับมือจังมายามครับไป นะครับ สวัสดีช่วงแรกนะครับกับบรรยากาศ วันที่4ของการกักตัวนะครับช่วงนี้ก็4 มื้อแล้วครับนับถอยหลังนะครับจะไปหาดินน้ำมูลน้ำโพกก็ไปไม่ได้ครับช่วงนี้นะครับต้องกักตัวนะครับการเยอะมันผ่านพ้นไปเรื่อยๆนะครับกับโรคผีบ้าผีบอโรคไตรับไตไหวมันนี่นะครับโรคมีฮาหรือเบื้องข้าวนะครับเบื้องข้าว ทาง YouTube นะครับเห็นว่า คนไทยกลับมาจากอเมริกากลับมาจากญี่ปุ่นเนี่ยนะครับหนีสนามบินสุวรรณภูมินะครับเมืองวัง แรกนะครับเบื้องข้าว แสดงว่าซุมนี้เนี่ยนะครับขอเว้าจักหน่อยครับว่า เป็นคนที่มีรับผิดชอบต่อสังคมนะครับเจ้าของเดินทางมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงแท้ๆนะครับเฮอเก่าเฮอกักตัวนะครับเนี่ยเลิกกันผ้าเดียวนี้นะครับก็มอบหนีนะครับมัน ซุมนี้มี เว้ามาชี้แม้มันมีดีครับบ้านเมืองกำลังเดือดร้อนกับแท่นที่เนี่ยซอยเดียวเห็นแก้ตัวนะครับพวกนี้เห็นแก้ตัวชิบหายเลยนะครับขนาดว่า บ้านเฮาหมู่บ้านเฮานี่ถือว่าคนในต่างจังหวัดนี่มาจากมีแม่มีแม้นจังหวัดกลุ่มเสี่ยงเขาก็ต้องปีโตกักโตออกมาอยู่ไฮ่อยู่นานะครับ แต่เจ้าของนี่มาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงด้วยซ้ำ ไม่ เพราะว่าสหรัฐนี่รู้สึกว่าจะผู้ติดหลายอันดับหนึ่งแล้วนะครับ กับยังหนีออกมานะครับ มันไม่มีความรับผิดชอบเสียเลยนะครับ เห็นแก่ตัวซะเหลือเกินนะครับ ขอเว้าแน่นะครับ เว้ามาแล้วมันคันแฮวนะครับ มันคันแฮวนี่นะครับ กินข้าวก็มีแซ่บนะครับ โอ้ย ลืมว่าเลยเมนูกับปิ้งนกครับ มื้อนี้ปิ้งนกกับปิ้งกะปอมครับ จ้ำแจ่วครับ มื้อช่วงแรกก็ได้ไปเสิร์ชปั๊มจุงมาอยู่นะครับ กะมื้ออื่นมื้อละครับ อย่างไรกินก็ได้มีได้นะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับการติดตามครับ กลับไปซิเลอ Channel ครับ การกักตัวหนีโควิด 2019 ของผมนะครับ กับมื้อนี้กับมื้อที่ 4 แล้วนะครับ คืนที่ 4 แล้วนะครับ นอนมานี่นะครับ จะนับอีกไปอีก 10 คืน 11 คืนนะครับ ก็น่าจะโอเคนะครับ ขอบคุณหลายสำหรับการติดตาม การเบิ่งแยงหรือว่าการรับชมนะครับ ในช่องของผมนะครับ ติดตามวิถีชีวิตแบบบ้านๆ แบบลูกทุ่งของผมนะครับ มากินข้าวเดียวครับ ไปพี่น้อง ขอบคุณหลายครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดถูกใจให้เรื่อยครับ สำหรับทุกคลิปที่ผ่านมาครับ ผมจะลงคลิปเป็นมื้อเป็นมื้อเป็นมื้อเป็นทุกๆ มื้อเลยนะครับ อ่ะ ขอบคุณหลายครับ ไปกินข้าวครับ